มา ศูนย์สาม เต็มๆ แอดไต้ฟ้าพาปังให้มาแล้วงวดนี้ สิบหก กรกฎาคม หกเจ็ด
Spent the last two weeks just grinning. I spent the last two weeks just grinning.
สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่อง Ice Story ซึ่งช่องทางนี้นานๆทีแอดมินจะมาลงข้อมูลให้นะคะทุกคนรวมไปถึงวันนี้ก็มีข้อมูลมาแบ่งปันเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะทุกคนมาลุ้นกันจะเป็นยังไงสำหรับคลิปนี้แอดมินมีชุดตัวเลขจากแอดไต้ฟ้ามาฝากนะคะซึ่งสถิติของแอดไต้ฟ้าก็เข้ามาแล้วสองงวดติดเช่นเดียวกันมาดูกันเลยนะคะสำหรับงวดวันที่ สิบหก มิถุนายนแอดไต้ฟ้าให้ สี่สิบ มาปรากฏว่าเลขออก ศูนย์สี่ ออกเป็นตัวกลับนะคะและต่อมา หนึ่ง กรกฎาคมแอดไต้ฟ้าให้ สามสิบ มาเลขออก ศูนย์สาม สังเกตเลยนะคะสองงวดที่ผ่านมาชุดตัวเลขของแอดไต้ฟ้าก็จะออกเป็นตัวกลับนั่นเองนะคะทุกคนออก ศูนย์สาม สำหรับงวดที่ผ่านมานะคะและมาลุ้นกันต่อสำหรับงวดที่สามนะคะแอดไต้ฟ้าเขาก็ให้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับงวดนี้นะคะ สิบหก กรกฎาคมนะคะเด่นที่เลขสองรูดสองวิ่งสองนั่นเองนะคะจะมี สองสี่ สองห้า สองเจ็ด สองแปด แล้วก็เลขสองเก้านั่นเองนะคะทุกคนถือว่ามีเลขสวยอยู่นะ สองเจ็ด สองแปด แล้วก็สองเก้าอ่ะมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ สิบหก กรกฎาคมนะคะว่าชุดตัวเลขของแอดไต้ฟ้าจะเข้าติดกันอีกเป็นสามงวดติดไหมเรามาลุ้นและตื่นเต้นไปด้วยกันเลยว่าเลขไหนจะเข้าเจ้าไหนจะวินนะคะและตามมาติดๆที่ใบนี้เป็นเลขสาวไทยนั่นเองนะคะให้มาสามตัวมีสามหางด้วยกันนั่นก็คือเลขศูนย์เก้าห้า ห้าเก้าหนึ่ง แล้วก็เก้าศูนย์หนึ่งนะคะสองตัวให้เน้นๆที่เก้าห้า เก้าหนึ่ง แล้วก็ศูนย์หนึ่งนั่นเองค่ะทุกคนมาลุ้นกันสำหรับงวดนี้ว่าเลขสาวไทยจะเข้าไหมเก้าห้าก็เป็นเลขที่สวยเช่นเดียวกันนะคะหลังจากนั้นเรามาดูการที่ชุดตัวเลขของแอดบีวันนากันบ้างดีกว่านะคะแอดบีให้มางวดนี้ฝั่งซ้ายนะคะเด่นที่เลขห้าจะมี ห้าศูนย์ ห้าเจ็ด ห้าเก้า ซึ่งตัวเน้นของเขานั่นก็คือเลข ห้าเก้า นั่นเองนะคะส่วนสามตัวของแอดบีจะมีเลข ห้าห้าศูนย์ ห้าห้าห้า ห้าห้าเก้า แล้วก็เลข ห้าห้าเจ็ด นั่นเองระวังเลขเบิ้ล สี่สี่ ห้าห้า แล้วก็เจ็ดเจ็ดนั่นเองนะคะทุกคนส่วนฝั่งขวาเป็นชุดสองตัวลงล่างของแอดบีนั่นเองเด่นที่เลขเจ็ดจะมี เจ็ดสาม เจ็ดสี่ แล้วก็เลข เจ็ดห้า นั่นเองนะคะทุกคนมาลุ้นกันจะมาไหมงวดประจำวันที่ สิบหก กรกฎาคมเราจะทราบผลกันอย่างแน่นอนนะคะทุกคนขอให้เฮงขอให้ปังไปด้วยกันเลยนะคะซึ่งทั้งหมดนี้แอดมินนำมาแบ่งปันเพื่อนๆเพื่อให้เป็นแนวทางในการประกอบการตัดสินใจในส่วนการตัดสินใจนั้นขึ้นอยู่กับทุกท่านขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยเฮงๆรวยๆปังๆสอบผ่านไปด้วยกันทุกพื้นที่เลยนะใครที่สอบไม่ผ่านงวดที่แล้วก็ขอให้สอบผ่านในงวดนี้ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้มีแต่คำว่ารวยค่ะให้พี่น้องเฮงเฮงมั่นหมานสุขุสุคนเด้อค่ะเด้อ